อาจารย์พูดว่าเศรษฐีให้ทุกคนขานรับว่าสาธุดังๆนะครับเศรษฐี
ใช่
สาธุสาธุสาธุ
เดี๋ยวขอเชิญนะครับนักแสดงนำผู้จับนะครับร่วมกันจุดธูปจุดเทียนบูชาแล้วก็จะได้ประกอบพิธีกรรมเมื่อกี้ท่านไตเติ้ลนะไม่ได้เริ่มอะไรเลยนะครับเชิญ จับต่อกันเลยครับ เทียนกำลังมาเชิญจับต่อกันเลยนะครับ ให้ทุกคนอธิษฐานจิตใจว่าโชติโชติคือความโชติช่วงชัชวาลให้ปรากฏที่ใจของเรา โอกาสนี้ถือว่าเป็นช่วงต้นปีหัวปีเรามาถวายความกตัญญูไม่ใช่เพียงแค่เราเรื่องนี้แต่เราถวายความกตัญญูถึงองค์พระคเนศคือเทพแห่งความสำเร็จบรมครู ตั้งแต่ต้นปีเริ่มต้นดีย่อมมีชัยไปกว่าครึ่งก็คือการที่เราเริ่มต้นกตัญญูรู้คุณสำนึกคุณโดยการแสดงออกให้เป็นรูปธรรมจากนามธรรมภายในใจเราแปลงออกมาเป็นรูปธรรมภายนอก เครื่องบวงสรวงสังเวยอามิสบูชาเนี่ยเป็นเพียงแค่สมมุติหนึ่ง แต่นามธรรมคือจิตใจคือความรู้สึกซาบซึ้งใจความรู้สึกขอบพระคุณโอกาสที่ดี ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในชีวิตเราโดยผ่านมหาเทพความสำเร็จคือพระคเนศ วันนี้ที่ทุกคนมาอาจารย์เชื่อว่ามีบุญบารมีเหลือเกินนะปราศจากอุปสรรคโดยแท้เพราะว่าเมื่อเช้านี้ก็ฝนตกอย่างหนักเลย แล้วขณะเรามาเริ่มพิธีวันนี้ก็ปรากฏเดี๋ยวร่มเดี๋ยวครึ้มก็แสดงว่าทุกคนมาวันนี้นี่มีบุญเก่ามากเทวดาเสด็จลงมาอนุโมทนายินดีนะครับก็ขอให้ตั้งใจ ติดแวบหรือว่าติดสมมติเอาถ้าลมแรงก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ทีมงานจะได้ทยอยจุดให้เรื่อยๆนะจ๊ะ ระหว่างที่เราพิธีก็ทำสมาธิ ฟังองค์การประกาศนั้นเชิญเทวดา หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆแล้วก็นึกถึงชีวิตตัวเองความสำเร็จที่เราได้รับความภูมิใจในชีวิตเรื่องราวดีๆที่ผ่านเข้ามาให้เรารู้สึกซาบซึ้งสำนึกพระคุณขอบคุณความสำเร็จทั้งหลายเหล่านั้นไปเรื่อยๆขณะประกอบพิธีก็จะยิ่งมีความศักดิ์สิทธิ์เพราะทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ไหนเลยอยู่ที่ใจของเรานั่นเอง ขอให้ทุกคนตั้งใจขณะนี้ ทางเจ้าภาพในพิธีก็ได้ขึ้นธูป39 ดอกเชิญองค์พระพิฆเนศเพื่อให้เสด็จลงมา อนุโมทนา บุญกุศลของเราดังนั้นก่อนที่เราจะเอาบุญอะไรถวายเราก็ต้องนึกถึงบุญกุศลความดีที่เรามีซะก่อน ให้นึกถึงความดีที่มีแก่เราประโยชน์บุญกุศลที่มีแก่เราว่ามีอะไรบ้างนึกไปเรื่อยๆในขณะทำพิธี เดี๋ยวเริ่มนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สรชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสทาลคันตุติภริตวานเมตังสเมตาภะพันตา ภวิคิตจิตตาปริตังพระนานา โต สาธุสักเคข้าพเจ้าขออัญเชิ ญ เหล่าเทพยดาทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในชกามาภวจรสวรรค์ทั้งหกชั้น กาเมที่สถิตอยู่ในชั้นกามภพจรุเป ที่สถิตอยู่ในรูปภพพรหมโลกทั้ง16ชั้นคิริสิขระตะเต อีกทั้งเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในภูผาห้วยเหวคูหาและสิงขอน จันทลิเขวิมาเน ที่สถิตอยู่ในอากาศวิมานมนเทียนทองทีเประเถจคาเม ที่สถิตอยู่ทั่วทวีปขอบขันธสีมา นอกในพระมหานครคามนิคมชนบทน้อยใหญ่ตรุวนคหเน เย หวัตถุมิเขเต ที่สถิตอยู่ในเคหสถานบ้านเรือนน้อยใหญ่ทั่วพระราชอาณาเขตภูมิมาจยันตุเทวะ อันหนึ่งข้าพเจ้า ขออัญเชิญ เทพารักษ์เจ้าพระภูมิเทวาพระชัยมงคลที่สถิตรักษาณสถานที่แห่งนี้ ชละทลวิสเม พร้อมกันนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพยดาเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในห้วยหนองคอเมืองบึงที่สถิตอยู่ในไพรพฤกษาทั่วทกลมา ยักขะคันทัพพระนคร อีกทั้งยักษ์คนทัน ครุฑ และพญานาคราชทั้งสี่ตระกูลใหญ่เก้าตระกูลน้อยบรรดานี้พญานาคราชเสด็จมาเถิด เชิญ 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 ติดพันตา ตลอดถึงเทพเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในสถานที่ใดๆก็ตาม สันติเกยังมุนิวรวจนัง ข้าพเจ้าขออัญเชิญ มวลเทพทุกรูปทุกนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์พ่อพระศรีคเนศมหาเทพแห่งความสำเร็จโปรดเสด็จลีลาดยากพระบาทมาเถิดพระพุทธเจ้าข้า องค์พ่อลูก เชิ ญ เชิญ เชิญ องค์พ่อพระพิฆเนศเสด็จมาหรือยัง มาแล้ว เสด็จมาหรือยัง มาแล้ว เสด็จมาหรือยัง มาแล้ว ได้โปรดเสด็จมาร่วมชุมนุมณสถานที่อันเป็นมงคลนี้ สาธโวเมสุนันตุเพื่อสดับรับฟังพระดำรัสของพระจอมมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งข้าพเจ้าจะเป็นสื่อกลางระหว่างมนุษย์และเทพเจ้า จะได้น้อมนำมาสาธยายเป็นมรรคบาลีภาษา ธรรมสวนกาโลอยัมปทันตา คือพระคุณอันศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ของพระธรรม อันเป็นอมฤตรสให้ได้สดับรับฟังกันในวันอันเป็นมงคลนี้ พร้อมกับได้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ร่วมกับบริษัทเชียร์อัพเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ละครเรื่องกระสือลำซิ่ง นำโดยคุณนงลักษณ์งามโรจน์ คุณณนิยาพรหมเงิน คุณทิคำพรฤทธาอภินันท์นำแสดงโดยคุณทิคำพรฤทธาอภินันท์คุณอินทัศน์เหลียวลักวงศ์คุณโฟกัสจิรกุล คุณประชากรปิยสกุลแก้ว คุณกันนพรพวงทอง คุณเกียรติกิจเจริญ คุณสอนบุญยเกียรติ คุณเชิดชนิน ฤทธาอภินันท์คุณลดาอาสยาม คุณเบิ้ลปทุมราช คุณธัญญาอาสยาม คุณพลันยูโรจนะวุฒิธรรม คุณกรกฎพวงสวัสดิ์คุณวิภพบางยี่ขัน คุณอัมพาภูสิทธิ์ คุณธนงศักดิ์สุปการ คุณกุติอารัมบอย คุณคิงก่อนบ่าย คุณชยนัทแจ่มใส กำกับการแสดงโดยคุณปรีดาพรบัวตูม ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 1 ทุ่มตรง ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 โดยออกอากาศวันนี้เป็นวันแรก ขอเร็วเหล่าเทพไทยเทวา มีพระศรีคเนศเป็นปฐม ได้โปรดอำนวยอวยพร ให้ปวงเหล่าข้าพเจ้าผู้เป็นประธาน ให้ปราศจากทุกโศกโรคและภัย ให้ประสบแต่ความสุขความเจริญทุกประการนักการบัดนี้ธัมโมทัสโยวิยตัสสะสัทธุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคัง นิยานิโก